เอาละฮะนี่ว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนะตะยัง ธัมมรัตนะตะยัง สังฆรัตนะตะยัง แล้วว่าพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ แล้วว่าคุณพระกุกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม คุณพระศรีอริยเมตไตรโย ล้วนตะนอพุทโธ ว่าคุณแก้วทั้งสาม ว่าสาธุ สาธุ สาธุ แม่คุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ ทางคุณศีลคุณธรรม จงมาปกมาคุ้ม จงมากลมมาบัง จงมากังมาเหลี่ยม ในยามนี้ โอนละนอ นอ นอ คุณเอ๋ย เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อ ข้าจะนบนอบนิ้วคุณครูผู้สอนสั่ง หานั้นละข้าจะวันแบ่งขอแต่พอรู้เรื่องเล่า ยกมือขึ้นใส่เกล้าขอโทษคุณธรรม อีกอย่างหนึ่งข้าจะลำในงานกล่าวแถลงแปลงเรื่อง ถ้าคนฟังแน่นไว้เป็นแสนมองนัง พร้อมนั้นละพร้อมทั้งสังฆราชเจ้าไปทั้งเงานอผู้ธรรม พุทธันละทะเลิศลำให้มาลำมาแลกัน คุณนี่อาจารย์ครูสอนผู้แต่งก่อนลำแก่มาแปลในขาอัดทำให้มันคล่อง ให้นั้นละให้คนได้ยกย่องได้มีนาสันลือ อย่าเด้อพ่อ อย่าเด้อแม่ อย่าได้มืดอือ คือไปแค่หน้าคังในสวง อีกอย่างหนึ่งยามขาลำตามก่อนให้อ่อนปั่นจินกวยกวย แขนโยนสถิตคิงกิ้งกล่อมบะคนมักหักใครไปใครขึ้นเลื่อนหลัง อย่าได้ผิดพลาดพลังนะขาดบอนเป็นตอน อีกอันหนึ่งบาดขาบอนวันหากให้ด่วนนาลงอย่ามีลา ขอให้ปัญญาข้าเพไลมาเอาอัง สาธุเด้อ ขอให้หยุดอยู่อย่างไปยังข้าคุณคุณ ย้ำข้าแปรข้าดนอย่าดอกคนทางไง มาจับหัวหาลันไส้คู่สู่องค์จนสิ้นบิน มาเข้าให้คือเงาเทียมแว่นบาดออกท่าว่าเขียนให้คนเปรียบจนไปดีล้นเลยเขาไปดีล้นเล่นเขา เอาละฮะนี่นับตาฟังเอาเด้อ นับตาฟังเด้อเจ้าอีแม่ดอกพี่คุณ เมื่อนี้ท่านทำบุญว่ากำลังแก่กา หาหมอลำอย่างสาได้มาเสพมางั้นเอามาโต้เถียงกันไปหาความสมซื่น ให้กองบุญดาดดื่นนี่สนุกสมบุญ จังสันละตนทุบธรรมลงเด็ดขาด แล้วเป่าลองพวกญาติทั้งน้อยใหญ่ยิ่งเสามีหัวงอกหัวเขามีที่นักปราชญ์มาฟังลำเด็ดขาผู้ใดสัวไผดีตั้งอยู่แต่ละเวทีระหว่างลงปงคา แม่นบ้านใดนี่ก็พากันซาตึงตั้งดังไกล จังหมอลำใดไผซากะละเวินวืน ทั้งทำน้ำและสื่อว่าได้ไผฟังไผ เจ้าภาพบอกลงไปว่าผู้นั้นผู้นี้ก็แม่นเจ้ากับพี่ว่าผู้แตกปุ่นจะเอามาสนทันหน้าผู้สินท่านการไหลเจ้าภาพจัดแต่งใส่ปุกหันปะลำแต่งบอนบูซาทำบอนนอนบอนอยู่มีบอนตั้งตุมูกาบไหวเชิงเทียนหอละพระคุดนั้นเตียนลงตาเว้นออกเป็นละผู้อยู่ทางนอกให้รักษางานตุปะลำสถานทงทิวทงโซดีโพดดอกเท่าพอเรียบร้อยพอดีผมขึ้นสู่เวทีเพื่อแสดงบทบาทดีกับสัวฟังว่าไฟอ่อนไฟแข่งกำลังขึ้นละแสดงว่าเดิมที่มีใหม่เจ้าภาพจัดแจงใส่กล่องมาหาทันแต่ละบุรุมมากันในหลังหลังก่อนก่อนบอนสำคัญนี่ก็บอนกราบไหว้บูชากำลังเริ่มพอมาบจนถึงใหม่ๆเวทีลำนี่ก็ใส่แกงซองปานดาวเห็นเหล่าผู้เบาผู้สาวประทึงเด็กเล็กแก่เห็นถึงพ่อเห็นถึงแม่สุดหูสุดตาเป็นจะบุญสถาสั่งสรรปันแตงหลอดไฟแดงไฟแบงสีอ่อนสีนวลนั่งอยู่ต่ำหลักกระบวนไผ่มันงันมวลละฟังหมอลำกะสินวลเตยตอกหยอกกะบ่ทันดนกะสิยนดึกกันละแม่มใหญ่เกินมาเร็วให้ไล่เอาโลดฟังกันแนวมาเสพมางั้นสื่อเสียงเฮียงพลมีไฟนวลไฟมนนี่ประดับปันดาตั้งกองบุญขึ้นมามีกองท่านกองแจกพัดสันดูแปลกแปลกมีข้าวต้มข้าวนมมีผ้าผืนผ้าพรมผ้าไหมผ้ากาดขั้นบ่อหอยนี่กะพาดหยาบยังหอทานละแวบหอปะกะปะกองบุญคุณพอมีธงทิวธงซอหลอดป่าละมงคุณยังไปเลาะมนโทไม่ไหลเลี้ยงเตียงตังมีคนอยู่ในคนนังคนห่วงคนหูศาสนาพระโคมีกินท่านเนี่ยรอจากน้อยเท่าเมียได้ฟังดีดีหอละพระพุทธนั้นที่สำคัญความมัวอาราธนาขึ้นสู่พระนังเฝ้ากองการระเบียบจังในทหารของเฮาเน้นลาสองละก็มีองค์พระขึ้นสวดหัวที่ต้องบอกทอละเนียโบซาสาเกตย่ำกังเว้นพระเทศแสดงปุญจาขึ้นอาราธนาในก่อหลังงานคุณพอหอละพระคุณบานโตกันพวกศัตรูเสร้องว่าให้ดูโอ้ยลองซิมตอนคำ ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าสามที่แล้วจังกลับลงสามเถือว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆอุปคุตโตจะมหาเทโลอุปคุตตังจะมหาเทลังสักขจังอาราธนังกะโล มิ ละพ่อได้เป็นสิรินี่มหามงคลวันนี้ขอนิมนต์ดูแลตันดอดผู้ข้าเสินองยอดเป่าอยู่บูสารแวกหอประกาศพนาหลังอันปอมเมียมันละสิมีอย่างแน่กะสิเบาให้ฟังก็ต้องเอาให้จริงจังหญิงใส่ถึงครัวแม่นละสิหำกะบ่อยู่พวมเริ่มพวมมากะลังได้เวลาพระสู่สนใหม่ๆขึ้นมาแล้วให้ไล่กันโลดพงเพงขึ้นที่แรกก็เก่งเตรียมตัวเตรียมท่าเฮ็ดจังใดนี่ก็ต้องได้ว่าดึกใจกันห่มมันเด้อแม่นี่กะจังสีสมละหมอลำโพนใหญ่ เป็นจังไหนแม่มานั่งเบิงดีเถอะแม่